เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดธรรมมงคลเถาบุญญนนทวิหาร กรุงเทพมหานคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นำคณะผู้บริหารคณาจารย์ บุคลากรและแขกผู้มีเกียรติ ร่วมในพิธีถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน แด่สมเด็จพระญาณวชิโรดม อดีตเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลเถาบุญญนนทวิหาร สมเด็จพระญาณวชิโรดม เจริญยิ่งด้วยอุตสาหะวิริยคุณ มิได้ท้อถอย ได้ปกครองดูแลและให้ความอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในคณะ และในอารามอย่างสม่ำเสมอ สนับสนุนและให้ความสำคัญทางด้านการศึกษาของพระภิกษุสามเณร ตลอดจนนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนของชาติอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการเรียนการสอนวิชาสมาธิ การฝึกอบรมสมาธิภาวนาจิตเผยแพร่ไปทั่วประเทศและในต่างประเทศ ก่อให้เกิดการน้อมนำธรรมเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนของพุทธศาสนิกชนในยุคปัจจุบัน สัพพกรณียกิจที่สมเด็จพระญาณวชิโรดมได้บำเพ็ญปฏิบัติตลอดมานั้น ย่อมเกิดผลดีทั้งแก่พระพุทธศาสนา ประเทศชาติ และประชาชนทั่วไป นับได้ว่าเป็นผู้มีความอุตสาหะวิริยะ ประกอบด้วยเมตตาธิคุณและกรุณาธิคุณเกื้อกูลต่อพหูชน อุทิศตนแก่พระพุทธศาสนาและสังคมอย่างแท้จริง สมควรที่สภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี มีมติพิจารณาอนุมัติถวายปริญญาครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน แด่สมเด็จพระญาณวชิโรดม เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป